สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ชาว YouTube นะครับที่ติดตามร้านทรัพย์โสภณนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ เรามีสินค้าเข้าใหม่หนึ่งเครื่องนะครับ สภาพสวยเดิมๆเลยเราก็อยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆกันใน ที่ติดตามช่อง YouTube ร้านทรัพย์โสภณนะครับ ครับเรามีสินค้าดีๆมานำเสนอกันนะครับเป็น อาร์ ที นะครับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เครื่องผ่านการใช้งานน้อยมากเลยนะครับ ทุกอย่างก็เดิมสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับน็อตเพามูเล่ไม่เคยถอดนะครับ เครื่องตัวนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับก็ตามอายุของเครื่องแล้วนะครับถ้าเกรดประมาณนี้ก็ถือว่าสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับเครื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับใครหาอยู่ใช้งานนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ราคานะครับเราจะเปิดไว้ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับมารับชมได้นะครับหน้าร้าน เราจะมีส่วนลดให้นะครับมาคุยกันหน้างานได้นะครับแต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่ได้อยู่บริเวณฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ เราก็จะ มีจัดส่งให้นะครับเป็นระบบขนส่งเอกชนนะครับส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ค่าจัดส่งต่างหากนะครับไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ รายละเอียดโทรคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ ฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับสินค้าดีๆในวันนี้นะครับอากาศดีๆเรามีสินค้านำเสนอกันนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับพร้อมๆกันเลย นี่ครับ นี่ฮะ เสียง standard มากเลยครับ สุดยอดเลยฮะ ท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ สูบน้ำไถนานะครับกำลังเหลือๆเลยครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พร้อมลุยงานกันเลยนะครับเดี๋ยวเราฟังรอบ slow แล้วเดี๋ยวผมจะเร่งให้ฟังนะครับ เครื่องสวยๆเดิมๆครับร้านทรัพย์โสภณเราคัดนะฮะ เราคัด สินค้ากันน่าดูครับ ไม่สวยไม่เดิมนะครับเราไม่ค่อยได้ซื้อเข้ามานะครับ เราอยากให้ลูกค้าที่ซื้อต่อจากเราไปได้ของดีๆนะครับ ใช้นานๆหลายปีได้คิดถึงเราอีกนะครับ นี่นะฮะอันนี้รอบสโลว์เดี๋ยวมาฟังรอบเร่งกันนะครับ เร่งครับผม สีเดิมนะครับทั้งเครื่องครับไม่มีเก็บสีนะครับ เครื่องสีเดิมทั้งตัวนะฮะ สวยๆกันเลยนะครับสนใจนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ ร้านทรัพย์โสภณจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราจะทำคลิปดีๆอย่างนี้เครื่องสภาพดีๆอย่างนี้นะครับ ให้ได้รับชมกันตลอดนะครับ สินค้าเข้าใหม่เราก็ลงให้ดูนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ครับอย่าลืมครับสนใจก็ราคานะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทคุ้มค่านะครับสำหรับเครื่องสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหากใครหาอยู่นะครับ คูโบต้าครับสินค้าคุณภาพครับ น่าใช้นะครับ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยสำหรับเครื่องนี้ ครับผมก็ วันนี้ก็เป็นวันดีๆครับก็ เอาเครื่องดีๆมาให้ชมกันนะครับ คลิปต่อไปก็คอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีสิ่งดีๆแบบนี้มอบให้กันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ที่ติดตาม ร้านทรัพย์โสภณทางช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับเพื่อน Facebook ด้วยครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ